คำถามคาใจตอนนี้ไปเที่ยวยุโรปได้แล้วหรือยังพฤษภาคม 64 ถ้าเอาแบบฟันธงเลยก็คือได้บางส่วน คือเราไปได้แต่ว่าต้องดูปลายทางว่าเขามีเงื่อนไขอย่างไรแล้วก็ตอนขากลับมายังไงคือได้บางส่วนแล้วก็กลับมาแน่นอนประเทศตัวเองก็ต้องมีการกักตัวแต่จะกักมากกักน้อยขึ้นอยู่กับช่วงนั้นแต่ณวันที่พูดคือกักตัว14วันในโรงแรมราคาแพงมหาโหด ฉะนั้นมีปัจจัยมากมายเลยช่วงนี้ที่จะต้องพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจ ก็ในช่วงเวลาที่ออฟพูดเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วที่ออฟพูดออฟก็พูดให้กับกลุ่มของเพื่อนๆที่ไปเยี่ยมเยียน แต่ว่าปีนี้ก็คือก็เพิ่มขึ้นเพิ่มกลุ่มคนท่องเที่ยวเพราะว่าตัวเองก็เป็นกลุ่มท่องเที่ยวแล้วก็ได้วีซ่าแล้วก็กำลังจะไปเที่ยวก็กำลังหาข้อมูลนะครับแต่ว่าคนเยี่ยมเยียนเราก็พูดเหมือนเดิมคือเราก็พูดครอบคลุมทุกกลุ่มคือท่องเที่ยวก็หมายความว่าออกเงินเองรับผิดชอบหลักฐานการเงินของตัวเองแล้วก็มีการทำใบจองโรงแรมแผนการเดินทางต่างๆเพื่อจะขอวีซ่าส่วนของเยี่ยมเยียนก็คือมีผู้ค้ำประกันส่วนใหญ่จะเป็นคนที่นั่นจะเป็นครอบครัวหรือเป็นแฟนญาติเพื่อนก็ตามอันนั้นเขาได้อยู่แล้วแต่ว่าพอมีการล็อกดาวน์โควิดกลายพันธุ์ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแม้แต่เยี่ยมเยียนก็ลำบากก็ทำให้เวลานี้ก็ต้องมาพิจารณากันว่าประเทศไหนนะที่เรายังขอวีซ่าเข้าได้อยู่แล้วเข้าได้แล้วจะเที่ยวได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะซึ่งตอนนี้คืออย่างที่บอกคือได้บางส่วนนะครับ ก็คือได้บางส่วนเนี่ยหมายถึงว่าทางฝั่งนั้นฝั่งปลายทางที่เราจะไปจะมีบางประเทศที่เปิดต้อนรับคนไทยซึ่งถือว่าโชคดีมากกว่าประเทศอื่นๆในโลกซึ่งมีเป็นร้อยประเทศใช่ไหมเพราะว่าเราอยู่ในรายชื่อประเทศปลอดภัยที่ทาง European Union เขาให้ ซึ่งให้ตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วมี15ประเทศตอนนี้เหลือแค่7แต่ว่าทางฝั่งของเราเองเนี่ยคือการติดเชื้อเพิ่มขึ้นก็ทำให้สุ่มเสี่ยงคือเหลือแค่7อยู่แล้วอะสุ่มเสี่ยงว่าไทยจะโดนถอดออกหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะกลายเป็นประเทศไม่ปลอดภัยในสายตาเขาก็ได้ฉะนั้นกลายเป็นว่าคนจะไปเวลานี้ก็คือค่อนข้างทุ่มเท โดยเฉพาะถ้าเป็นคนท่องเที่ยวด้วยยิ่งต้องทุ่มเทไปใหญ่เลยเพราะว่าขอวีซ่าได้ก็มีความเสี่ยงว่าถ้าเกิดโดนถอดออกจากรายชื่อประเทศปลอดภัยเมื่อไหร่ปุ๊บก็ อาจจะต้องเลื่อนการเดินทางก็ไม่ถึงขั้นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาอาจจะมีช้อยในเรื่องของว่าฉีดวัคซีนครบโดสแล้วหมายถึงอนาคตนะครับตอนนี้ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็เขาก็จะให้เข้าไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามไม่ต้องเป็นประเทศปลอดภัยก็ได้ขอแค่ไม่ variant อันนี้มีเรื่อง variant กลายพันธุ์มาเพิ่มอีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็เอาเป็นว่าต้องทุ่มเทพอสมควรเลยถ้าใครคิดจะไปเที่ยวเวลานี้ส่วนเยี่ยมเยียนนั้นเขาก็ไปแล้วเขาก็มีคนรองรับอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรไปแล้วเขาก็มีผู้เชิญอยู่บ้านผู้เชิญไม่มีปัญหานะครับไม่ลำบากเหมือนคนท่องเที่ยวแน่นอน ก็ทีนี้คือในส่วนของบทความนี้เขาเป็น จริงๆแล้วเขาตอบคำถามให้กับคนอเมริกันที่อยากจะไปเที่ยวยุโรป ซึ่งคนอเมริกันก็เป็นประเทศที่ถูกยุโรปปิดกั้นมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ไม่โชคดีเหมือนไทยไง ไทยอย่างที่บอกติดอยู่ในรายชื่อประเทศปลอดภัย Safe Countries ของ EU แต่อเมริกาอย่างที่รู้ว่าเชื้อพุ่งแค่ไหนอันดับหนึ่งของโลกเลย แต่ตอนนี้อเมริกากลับข้างกับไทยก็คือระดมฉีดวัคซีนกันอย่างหนัก มีคนฉีดวัคซีนไปเป็นร้อยล้านคนแล้วจนกระทั่งคนไทยหลายๆคนทั้งเซเลบทั้งใครก็ไม่รู้ก็จะต้องระเหตุกันไปฉีดวัคซีนที่อเมริกา แต่บังเอิญอเมริกานี่ยังไม่ได้อยู่ในรายชื่อประเทศที่GoNoGuideอยากจะไป คือก็จะไปแต่ไม่ใช่ไปตอนนี้เสียดายที่ยุโรปเขาไม่ได้ฉีดวัคซีนเร็วเหมือนอเมริกา ถ้าเขาฉีดเร็วเขาพี่ๆเขาสบายใจมากขึ้นเขาอาจจะมีวัคซีน tourism ให้เราบ้างก็ได้ ก็เดี๋ยวบทความนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือเป็นเขาตอบให้คนอเมริกันแต่ว่าจะมาตอบในมุมของคนไทยบ้าง ถ้าเพื่อนๆดูในรูปนี้นะครับ จะเห็นความผิดปกติอะไรบางอย่างนะครับ TikTok TikTok เอ๊ะ ไม่ใช่ชื่อแอป ก็คือลองดูว่ามีความผิดปกติอะไร เฉลยเลยละกัน ก็ดูเนี่ย อันเนี้ยกับอันเนี้ยคืออะไร <laughs> มี3หออยู่ในรูป แต่ก็มีหออันใหม่เป็นหอที่เกิดขึ้นมาเฉพาะช่วงโควิดเท่านั้นนะครับ คือเข็มฉีดยา แล้วก็ไม้ทิ่มจมูกที่ตรวจโควิด มาอยู่คู่กับหอไอเฟล แล้วก็ Tower of London แล้วก็หอเอ็นเมืองปิซ่า ก็คือชาวอเมริกันเนี่ยเขามีความหวังขึ้นมา เพราะว่า พอเปลี่ยนประธานาธิบดีใหม่แล้วเนี่ยเขาก็มีนโยบายเร่งฉีดวัคซีนเป็นการใหญ่ใช่ไหมคือมันช่างประจวบเหมาะกันจริงๆ มาเปลี่ยนได้เอาตอนที่วัคซีนออกมาพอดีเลยเนี่ย มันประจวบเหมาะมากอ่ะ เพราะว่าถ้ามาช้ากว่านี้เนี่ย ถ้าคนเดิมยังอยู่เนี่ยสงสัยยังตายเยอะเหมือนเดิม ก็พอเขาฉีดวัคซีนกันไปเยอะสถิติของการเสียชีวิตของอเมริกาก็ลดลงอย่างมาก แต่ถึงจะลดลงมากยังไงมันก็ยังเยอะอยู่ดี ถ้าเทียบกับไทยแล้วยังมากกว่าไทยเป็นประมาณ10กว่าเท่าอยู่ดี แต่มันเหมือนการติดเชื้อมันลดลงแล้วเขาก็มีความหวัง แล้วก็ยุโรปก็จ้องจะเปิดให้เขา เพียงแต่ว่าการติดเชื้อยังเยอะอยู่จนกระทั่งมีบางคนก็แขวะ แบบว่าเห็นไหมอเมริกาฉีดไฟเซอร์โมเดอร์นาเห็นไหมยังตายกันเยอะอยู่เลยปะโถพี่มันร่วงลงมาจากเป็นแสนเหลือหลักหมื่นเนี่ยมันลงมาเยอะมากแล้วก็ต้องใช้เวลานะครับ ก็คือพวกที่เขาบางคนที่เขาไม่ชอบอเมริกาก็จะพูดแบบนั้น เราก็ไม่ได้ชอบนะ แต่ว่าเราก็เอาตามข้อมูลตามหลักฐานไง แล้วก็ส่วนของยุโรปเองเนี่ยเขาก็ค่อนข้างคือมีตั้ง 27 ประเทศใช่ไหมถึงแม้จะมีองค์กรกลางอย่าง EU ก็ตามเนี่ย EU ก็ทำได้แค่ให้นโยบาย แล้วประเทศสมาชิกเองก็ถ้าเป็นประเทศหลักๆเนี่ยเยอรมนีฝรั่งเศสสเปนอิตาลีหรืออะไรเขาก็พยายามจะทำตาม แต่ว่าประเทศพวกที่ดื้อๆอย่างพวกสแกนดิเนเวียนเนี่ยเขาก็จะเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดหรือบางประเทศก็เล่นง่ายไม่ยอมเปิดเลยอย่างนอร์เวย์อะไรอย่างเงี้ยก็คือยังดื้อกันอยู่ทำให้สับสนเหมือนในไทยอย่างเงี้ยเอ๊ะตกลงจังหวัดนี้ช่วงนี้ตกลงล็อกดาวน์ไหม อ๋อไม่ล็อกดาวน์แต่เหมือนล็อกดาวน์เลยแล้วจังหวัดนี้เข้าได้ไหมนั่นเข้าได้ไหมเข้านู่นเข้าได้เนี่ยมันสับสนมากเลย ครับก็เลยต้องกลายเป็นว่าใครอยากจะไปประเทศไหนก็ต้องมาพยายามเช็คกันรายประเทศว่าตกลงประเทศนี้ได้ไหมประเทศนี้ได้ไหม เอาเป็นว่าแนะนำอันนี้ก่อนเลยนะครับ reopen.europa.eu เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอเราก็จิ้มที่ประเทศที่เราจะไปก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วก็รูปแผนที่อันนี้ เสร็จแล้วก็รูปลูกโลกก็คือเป็น third country ก็คือประเทศนอกยุโรปนั่นแหละว่าเขาให้อะไรบ้างซึ่งอย่างตอนนี้เราจิ้มเยอรมนีอยู่ก็เนี่ยไทยแลนด์เข้าได้เนี่ย พอเข้าได้แล้วปุ๊บก็คือคำถามต่อมาคือเที่ยวได้หรือเปล่า ก็คือรูปแมสตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็รูปปักหมุดเนี่ยก็คือ may I freely move within this country นี่คือเป็นชื่อรัฐต่างๆในเยอรมนีนะครับ ถ้าเห็นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าแต่ละรัฐเขามีกฎเกณฑ์อยู่แสดงว่ายังไม่ 100% ไหนมาดูที่ประเทศที่ freely move กันบ้างก็คือ เนเธอร์แลนด์นี่เห็นไหม May I freely move within this country Yes แล้วก็ไม่มีอย่างอื่นอีกเลยอ๋อมีอยู่ข้างล่างแต่ว่าเอาเป็นว่าแค่มี yes อันเดียวคือคุณได้อะ หรือว่าสวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์นี่ คำถามเดียวกันแล้วก็ yes เหมือนกันก็คือสวิตเซอร์แลนด์ก็คือประเทศเป็นประเทศที่เที่ยวได้หมายถึงว่าเดินทางระหว่างเมืองได้ไม่ได้ว่า จริงๆเยอรมนีก็เดินทางได้นะ เราเคยสงสัยเรื่องนี้มาก่อนแต่ปรากฏว่าโรงแรมเขายังไม่รับนักท่องเที่ยวรับแต่กรณีจำเป็นก็เลยเดินทางได้ก็พักไม่ได้อะไรเงี้ยนะ ลองไปค้นข้อมูลกันดูนะครับเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยก็ทีนี้ต่อมา ถามว่าเข้าประเทศที่ขอวีซ่าได้เนี่ยตอนนี้ก็คือประเทศหลักๆส่วนใหญ่อะก็คือยังให้ขอได้อยู่ยกเว้นฝรั่งเศส แต่ว่า ประเทศที่ฟันธงว่าเที่ยวได้จริงๆก็คือเนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์หมายถึงว่าเที่ยวในประเทศนะ แล้วก็กรีซ3ประเทศส่วนที่เหลือต้องรอเช็คกันดูแต่คาดว่าเดือนมิถุนาจะเปิดตามมาอีกเยอะเลยเพราะว่าช่วงซัมเมอร์แล้วเขาเท่าที่ติดตามมาก็คือเขามีนโยบายจะเร่งเปิดอยู่นะครับก็ยังไม่ได้เข้าบทความนี้เลยก็คือ ถามว่าใครสามารถไปยุโรปได้บ้างตอนนี้ ก็ถ้าตอนนี้เขายังอนุญาตให้แค่อย่างที่บอก7ประเทศ คือถ้าอยู่ในยุโรปด้วยกันเองอ่ะก็ยังต้องเช็คเลยว่าถ้าฉันจะไปประเทศนี้ฉันเป็นประเทศเสี่ยงสูงในสายตาของประเทศที่ฉันจะไปหรือเปล่าใช่ไหมขนาดยุโรปยังต้องเช็คกันเองเลยส่วนของเนี่ยนอกยุโรปอย่างอเมริกาหรือไทยเนี่ยนะคือไทยอยู่ในรายชื่อยกเว้นอยู่แต่ว่าขอแค่อย่าติดเชื้อไปมากกว่านี้ ซึ่งถ้าโดนถอดออกเมื่อไหร่ไทยก็คือเป็นประเทศที่ไม่ปลอดภัยทันทีก็จะต้องมาตามกันอีกเยอะเลยนะครับ ตอนนี้คือยังไม่ต้องตามมากเพราะว่าอยู่ในชื่อประเทศปลอดภัยส่วนใหญ่เขาให้เราเข้าส่วนของอเมริกาก็คืออยู่ในขั้นตอนของการลุ้นว่ายุโรปเขาจะเปิดให้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าเขากำลังมีการเปลี่ยนแปลงรายชื่ออยู่ ว่าหมายถึงพยายามจะยกเว้นให้ประเทศที่ฉีดวัคซีนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราเป็นประเทศที่เขายกเว้นให้ฉะนั้นก็กลายเป็นว่าเรื่องของว่าต้องฉีดวัคซีนก่อนหรือเปล่าถึงจะเข้าได้ตอนนี้ ยังไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นก็จะมีแค่เท่าที่รู้แค่โครเอเชียกับไอซ์แลนด์ที่บังคับฉีดวัคซีนแต่ว่าก็ต้องมาดูว่า ให้เฉพาะคนฉีดวัคซีนแล้วให้เฉพาะคนยุโรปหรือเปล่าโครเอเชียก็ให้คนไทยก็ได้ด้วยแต่ต้องฉีดวัคซีน ก็คือในเดือนถัดๆไปออฟคงจะรวบรวมนะครับแต่เดือนตอนนี้ออฟยังไม่ได้รวบรวมเลยเมื่อก่อนออฟเคยทำอยู่ก็เพราะว่ามันยังสับสนยังมีน้อยกันอยู่ ก็คือสรุปว่าเรื่องฉีดวัคซีนยังไม่ได้บังคับ มีแค่บางประเทศส่วนน้อยมากถ้าเราเข้าได้นะก็ต้องเช็คเรื่องวีซ่าใช่ไหมขอได้หรือยังขอได้แล้วการจะเข้าก็คือเรื่องวัคซีนยังไม่บังคับแต่ว่าต่อมาก็คือเรื่องของใบตรวจโควิดว่าบังคับเอากี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องวัคซีนก็จะมีบางประเทศที่เขายกเว้นในเรื่องของวัคซีนให้ว่าถ้าคุณฉีดวัคซีนแล้วคุณก็จะไม่ต้องตรวจโควิดก็คือเท่าที่รู้ตอนนี้ก็จะมีเยอรมนีแต่ว่าก็จะมีแค่บางยี่ห้ออย่างเช่นไฟเซอร์โมเดอร์นาแอสตราเซเนกาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแต่ว่ายังไม่มีซีโนแวค ก็คาดว่าเดือนถัดๆไป EU เขาคงจะรับรองก็คือถ้า EU รับรองซีโนแวคเมื่อไหร่ก็คนฉีดซีโนแวค ก็ใช้ใบรับรองฉีดวัคซีนของซีโนแวคได้ แล้วที่เขาบอกว่าต้องลุ้นว่าประเทศไทยจะถูกถอดออกจากเกณฑ์ประเทศที่ปลอดภัยในสายตาของ EU เมื่อไหร่เนี่ยก็คือเขามีเกณฑ์ตามย่อหน้านี้นะครับ ก็คือถ้าเราเคสต่ำกว่า75คนต่อประชากร 100,000 คืออ๊อฟก็เคยคำนวณไปในหลายคลิปแล้วแหละก็เอาประชากรของไทยตอนเนี้ย มาหาร100,000ก่อนใช่ไหมได้ตัวเลขแล้วมาคูณ75ก็คือต้องภายใน2สัปดาห์หลังสุดด้วยนะ ฉะนั้น2สัปดาห์หลังสุดติดเชื้อรวมกันได้ไม่เกินประมาณ 52,000 คนก็คือได้อาทิตย์ละประมาณ 25,000 26,000 คนตกต่อวันคือ 3,000 กว่าคนซึ่งตอนนี้ปิ่มมาก ก็คือตอนนี้อเมริกายังเกินเกณฑ์นั้นไปอีกเยอะเลยถ้าเขายังเอาเกณฑ์75อยู่เนี่ยซึ่งตอนนี้กำลังประชุมอยู่ว่าตกลงจะเอาไง75แน่นะเพราะว่าถ้าไม่งั้นอเมริกาก็มาไม่ได้อยู่ดี แสดงว่าอเมริกานี่ลุ้นกว่าเราเราคือเหมือนอยู่ในวงแล้วแต่ว่ากำลังจะโดนเตะออกจากวงอะไรเงี้ยแต่อันนี้คืออเมริกาอยู่นอกวงไปไกลแล้วเขาก็ลุ้นว่าเขาจะได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ย เหมือนกับที่เราเคยลุ้นปีที่แล้วไงปีที่แล้วแม้แต่คนเยี่ยมเยียนก็ต้องลุ้นว่าเมื่อไหร่ประเทศนั้นเขาจะเปิดให้ขอ แล้วคำถามนี้ก็คือ ถ้าเข้าได้แล้วไปไหนได้บ้างอ่ะ เพราะว่าอย่างที่บอก27ประเทศน่ะ กฎเกณฑ์ก็ไม่สามัคคีกันพวกสแกนดิเนเวียเนี่ย4ประเทศเนี่ยเกเรมากแต่ว่าประเทศทางตะวันตกหน่อยนึงเนี่ยเขาก็จะเสรีกว่าบางประเทศเขาถึงขั้นอ้าแขนรับเลยอย่างสเปนเนี่ยอ้าแขนรับอเมริกันเลย ส่วนบางประเทศก็จะมีนโยบายปิดกั้นประเทศอื่นแต่ว่าก็จะอ้าแขนรับอเมริกาก็คืออย่างโครเอเชียเนี่ยก็คืออ้าแขนรับ อเมริกันที่ฉีดวัคซีนครบเข็มแล้วหรือกรีซหรือจอร์เจียก็ตาม ไอ้จอร์เจียมันไม่อยู่ในยุโรปนี่ <laughs> เอามาใส่ด้วยเหรอ เอาเป็นว่าสำหรับไทยแลนด์นะครับ เพื่อนๆไปเช็คง่ายๆเลยในเว็บที่เอาบอกมาเนี่ยนะ ถ้าเราไปจากประเทศไทยเนี่ยรูปลูกโลกเนี่ย ถ้ามันมีชื่อไทยแลนด์อยู่เมื่อไหร่เนี่ยก็คือแสดงว่าได้ไง แล้วค่อยมาดูไอ้เงื่อนไขจริงๆจังๆกันอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเป็นคนที่อยู่ในยุโรปนะ เนี่ยรูปกระเป๋าเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าเราเดินทางจากยุโรปอ่ะ เราอาจจะเป็นคนที่อยู่ยุโรปอยู่แล้ว หรือว่าเดินทางจากประเทศอื่นในยุโรปเพื่อจะมาเข้าประเทศนี้ก็เป็นรูปกระเป๋า ถัดมาคือแล้วเราต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตไหม วัคซีนพาสปอร์ตของ EU จะเรียกว่า Digital Green Certificate ซึ่งจะออกมาปลายเดือนมิถุนายนตามที่เขาบอกนะครับ แต่เราดูจากแนวโน้มแล้วคิดว่าคือเขาจะมีให้ใช้แต่เขาไม่ได้ถึงขั้นบังคับว่าจะต้องฉีดวัคซีนแล้วถึงจะเอาชื่อมันวัคซีนพาสปอร์ตนะ แล้วต้องฉีดวัคซีนแล้วเท่านั้นใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะยังไม่ได้บังคับขนาดนั้น ก็คือเขาจะแบ่งออกเป็น3แบบว่าเก็บข้อมูลใบรับรองฉีดวัคซีนหรืออย่างใดอย่างหนึ่งหรือผลตรวจโควิดว่าตรวจจากที่ไหนอะไรยังไงผลตรวจเป็นลบหรือเปล่าหรือมีการฟื้นตัวจากโควิด ซึ่งแล้วแต่เกณฑ์ส่วนใหญ่จะเกิน15วันหมายถึงว่าตรวจแล้วเป็นบวกแล้วก็เกินมา15วันแล้ว ก็ถือว่าอิมมูนคือมีภูมิคุ้มกันแล้วก็น่าจะได้เหมือนกัน ก็คือเป็นเชิงอำนวยความสะดวกมากกว่าการบังคับ แล้วถึงจะมีตัวแอปนี้แล้วก็ตามเนี่ยนะเราก็อาจจะยังต้องคือมันก็คงต้องอยู่แล้วแหละพกไอ้ใบรับรองการฉีดวัคซีนตัวจริงไปด้วยอยู่ดีเพราะว่ามันเพิ่งช่วงแรกๆนะมันก็คงระบบอาจจะยังรวนๆกันอยู่ ซึ่งณวันที่พูดยังไม่มีนะครับจะมีปลายเดือนมิถุนา แล้วก่อนเดินทางไปเนี่ยจะต้องตรวจโควิดก่อนไปยุโรปใช่ไหมคำตอบคือส่วนใหญ่ใช่ ส่วนใหญ่ใช่ ประเทศที่ไม่ต้องตรวจโควิดหมายถึงคนไทยไม่ต้องตรวจโควิดตอนขาเข้าเท่าที่รู้ก็จะมีแต่เนเธอร์แลนด์เขาจะระบุเอาไว้แบบหลบๆของเอาไว้ <laughs> แต่ว่าเอาเข้าจริงคือเราก็กังวลฉะนั้นถ้าเรายังไม่ได้ฉีดวัคซีน เราก็น่าจะตรวจโควิดไปเพื่อความอุ่นใจ แต่ถ้าเกิดฉีดวัคซีนแล้ว ตอนนี้ยังมีแค่บางประเทศที่ยกเว้นให้ เมื่อกี้พูดถึงเยอรมนีไปใช่ไหมครับว่าฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องทิ้งระยะอย่างน้อย14วันก่อนเข้าด้วยนะไม่ใช่ฉีดแล้วไปเลยอะไรเงี้ยนะ ก็จะมีกรีซ แล้วก็ส่วนไอซ์แลนด์นี่เขายังให้แต่คนยุโรปด้วยกันหรือยังมากก็ให้คนอเมริกันส่วนคนนอกยุโรปหรือเอเชียเขาน่าจะยังไม่ให้เพราะเคยพูดข่าวไป แล้วเด็กๆล่ะไปยุโรปได้ไหมยังไม่ได้ฉีดอ่ะคือแม้แต่เด็กอเมริกาก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเขาเพิ่งกำลังทดลองกันอยู่เขายังไงก็ยังให้ความสำคัญกับเด็กในนี้เขาบอกเลยว่าเด็กยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ไปเที่ยวได้แต่ก็ต้องมีการตรวจโควิด ถ้ามาไทยนะหรือคือไทยให้เข้าอยู่แล้วนะให้เข้าแต่ว่ากักตัวไง ตอนนั้นเคยเป็นช่วงที่เราลดวันกักตัวให้กับคนฉีดวัคซีน ไม่ฉีดก็ลดเหมือนกันแต่ว่าฉีดวัคซีนจะเหลือ7ไม่ฉีดจะเหลือ10ใช่ไหมก็มีคนถามว่าอ้าวเด็กไม่ได้ฉีดวัคซีนน่าจะเหลือ7เหมือนพ่อแม่ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับเท่าเทียมกัน หมายถึงว่าพ่อแม่ก็ต้องกัก10เท่าเทียมกับลูกด้วยถึงแม้พ่อแม่จะฉีดก็ตามนะครับอันนี้กระโดดไปของเก่านะครับอันนั้นคืออดีต ซึ่งตอนนี้คือ14เท่าเทียมแล้วฉีดวัคซีนก็กัก14แล้วสำหรับขากลับมาประเทศไทย แล้วตอนฉันไปเที่ยวเนี่ยมันจะยังมีข้อจำกัดอะไรในประเทศในยุโรปไหมคงจะหมายถึงการล็อกดาวน์หรือว่าปิดแหล่งท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่ เพราะว่าเขายังไม่ได้ออกจากการล็อกดาวน์ 100% ก็ต้องทำใจกันเรื่องนี้ ก็เลยคิดว่าคนอเมริกันเนี่ยนะต่อให้ฉีดวัคซีนไปเยอะแล้วเนี่ยนะภาวะตอนนี้คือคงจะเน้นเที่ยวในประเทศมากกว่าเพราะว่าเนี่ยแม้แต่ในประเทศตัวเองเนี่ยกฎระเบียบของแต่ละรัฐก็ไม่เหมือนกันคือขั้นต่ำคุณยังไงก็ต้องฉีดวัคซีนแล้วก็แต่ละรัฐเขาก็อาจจะมีกฎระเบียบแยกย่อยแต่ส่วนใหญ่คงจะเที่ยวในประเทศมากกว่าที่จะออกมาเที่ยวข้างนอกเพราะข้างนอกนี้ก็นะเหมือนกับการเที่ยวยังจำกัดมากกว่าของเราซะอีก แล้วต้องมีการกักตัวไหมอันนี้มุมคนไทยนะครับถ้าจะไปยุโรปตอนนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องเพราะว่าอย่างที่บอกอยู่ในรายชื่อประเทศที่ปลอดภัยถ้ายังไม่โดน EU เตะออกซะก่อนเพราะว่าเชื้อของเราพุ่ง ก็จะมีแค่บางประเทศที่กักตัวก็คืออย่างเช่นอังกฤษเพราะว่าไทยยังอยู่ใน Amber List ของอังกฤษอยู่ ยังไม่ได้อยู่ใน Green List เขาคงเห็นว่าเชื้อเราเพิ่ม แล้วก็อิตาลียังกัก14อยู่ฉะนั้นก็ยังไปเที่ยวไม่ได้แต่ขอวีซ่าได้นะแต่เข้าไปแล้วกัก14ไง ฉะนั้นมันก็เลยต้องมี2ชั้นว่า1คือขอวีซ่าได้หรือยัง2คือขอได้แล้วไปแล้วจะได้เที่ยวไหมอะไรอย่างนี้ฉะนั้นคนเยี่ยมเยียนเขาก็มีแค่ชั้นเดียวก็คือขอวีซ่าได้ไหมแล้วเขาไปถึงเขาก็ไปพักกับคนการันตีหรือผู้เชิญได้อะไรอย่างนี้แต่ของไอเรานี่ต้องเช็คอีกชั้นหนึ่งด้วย ฉะนั้นก็จะถ้าเราอยากจะไปเที่ยวแล้วเรามีคนรู้จักอยู่ที่นั่นก็คงจะเป็นวิธีที่สะดวกกว่าการออกเงินเองนะครับในตอนนี้แต่บังเอิญของพวกเราไม่มี แล้วก็คำถามสุดท้าย แล้วตอนขากลับประเทศตัวเองล่ะว่ายังไงอันนี้แหละคือสิ่งที่ละเหี่ยใจสำหรับคนไทยมาตลอดก็คือถ้าเราออกมาเที่ยวเราก็ต้องทำใจไว้ระดับหนึ่งยกเว้นแต่ว่าจะมานานแบบข้ามปีนะเพราะว่าขากลับเนี่ยก็คือโดยยืนพื้นแล้วนะช่วงเวลาที่พูด ก็คือจะมีการกักตัว14วันแล้วก็จะต้องขอ Certificate of Entry หรือว่า COE ก่อนซึ่งการขอ COE ก็จะต้องมีตั๋วเครื่องบินแล้วก็โรงแรมกักตัว ทีนี้ก็เลยว่าความหวังของคนจะกลับโดยที่ไม่อยากจ่ายค่ากักตัวก็คือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็คือ1กรกฎาคมที่เขาบอกจะไม่ต้องกักตัว blah blah แต่ว่ามันก็ยังยากอยู่เพราะว่า ต้องจองตั๋วมาลงภูเก็ตโดยตรงมาจองแยก low cost ต่อเครื่องไม่ได้ แล้วก็ที่พักแบบไหนเพราะว่าถ้าพักเป็น ALQ คือโรงแรมกักตัวโดยตรงเลยเนี่ยก็จะแพงมาก อย่างนี้มากักกรุงเทพดีกว่า แล้วก็1ตุลานะครับ9จังหวัดท่องเที่ยวที่ยอดนิยมรวมทั้งกรุงเทพก็จะเลิกกักตัวเช่นเดียวกันแต่วงเล็บหมายเหตุสำหรับคนฉีดวัคซีนแล้วอ้าวละเฮียอีกถ้าออกจากไทยตอนนี้ใครมีสักกี่คนที่ได้ฉีดใช่ไหมนั้นก็เลยกลายเป็นว่านี่แหละมันเป็นช่วงที่สารวนกันขนาดนี้นะครับเอาเป็นว่าถ้าเราเตรียมใจจ่ายค่ากักตัวไว้อยู่แล้วอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ก็คือประมาณว่าอัดอั้นมานานไง ไม่ได้ไปตั้งน่าจะตั้งแต่เริ่มโควิดมาจนถึงตอนนี้ก็เกือบ2ปีแล้วใช่ไหมนั่นแหละคือถ้าเราคิดว่าเราปีที่แล้วเราไม่ได้เที่ยวแล้วก็เอามาจ่ายกับตรงนี้ด้วยก็โอเคนะครับ ครับตอนนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้มีโอกาสไปต่างประเทศแล้วนะครับหรือว่าอยากกำลังจะไปนะครับก็สามารถแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอของเรานะครับว่าเป็นยังไงบ้างการเตรียมตัวลำบากไหมอะไรไหมหรือว่าเราคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ